อืมอะไรอะไรเฮ้ยมีลำโพง ลำโพงหรือไฟ ไฟแล้วป่ะ หรืออะไร เอ้ยอะไรนี่มันคืออะไร รสชาติแปลกๆนะเนี่ย รสชาติแปลกๆอืมนี่แน่กดไปเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เปิดเพลงได้ไหม อยากลองเปิดเพลงดูอ่ะนี่เปิดเพลงดูเลยฮะ เฮ้ย เอ้ยง่วงนอนเนี่ยง่วงนอน <laughs> โอ้โหเพลงอะไรเนี่ย โอ้โห เราต้องการเชอรี่เฮ้ยเชอรี่อยู่นั่นน่ะในกรงอ่ะ เชอรี่อยู่ในกรงอ่ะกรงอ่ะ เชอรี่อยู่เนี่ย หยิบเอาเลยได้ไหม หยิบเอาเลยได้ไหม เอาหยิบไม่ได้ด้วย หยิบไม่ได้ด้วย เออเอาเอาเตะทำไมล่ะ โอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเจ็บเจ็บเจ็บเอ้ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะทุกผู้ชมมันมีตัวนี้รูปนี้ขึ้นด้วย เฮ้ยรู้แล้ว ให้เจ้าลิงนำมาเก็บให้ดีกว่า เออแต่ว่าเดี๋ยวก่อนขอลองดึงก่อน นะเนี่ยโอ้โห ดึงไม่ได้ ทำยังไงเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง คืออะไรเนี่ย เอาชุดตัวตลกมาใส่เหรอ อะไรอ่ะนี่ดูดีนะเนี่ยดูดีเฮ้ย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 อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ว้าวว้าวว้าวอะไร <laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ยพอเราใส่ปุ๊บ พอเราถอดมันก็ไม่มีอะไรพอใส่ปุ๊บก็มีไอ้ต้นกระบอกเพชรสีส้มกับอะไรเนี่ยบิงบิงกระบู้อะไร อะไรเนี่ยเข้าไปในปากเหรอหรืออะไร อะไรอ่ะ <laughs> ตลก ตลกจังเลยเขาคือหัวเห็ดมันเป็นเห็ดเหรอ <laughs> ตลก ตลกอะไรแล้วเนี่ย <laughs> อะไรวะนั่นนะ ทำอะไรอ่ะ อ้าวโอ้โห เฮ้ยทำไมเหมือนผมมานั่งดูอะไรสักอย่างที่มันแบบตลกตลกอ่ะแบบการ์ตูนตลกอะไรอย่างเงี้ย เอ่อเข้าไปคุยก่อนได้ไหม คุยกับเขาดีๆเอ๊ะฉันขอเชอรี่ได้ไหมอ่ะเชอรี่ข้างบนน่ะ เชอรี่เชอรี่ไงเชอรี่ในฟังไม่รู้เรื่องเหรอเชอรี่เชอรี่ ต้องการเชอรี่นี่ โกรธแล้วนะเนี่ยโกรธแล้วนะ โอ้โหเตะอีกแล้ว เตะอีกแล้วเมื่อกี้ก็เตะเหล็กอันนี้ก็มาเตะต้นกระบองเพชรอีก มาเตะทำไมนะไม่เข้าใจจะไปเตะทำไมนะ มันเจ็บนายก็รู้ว่ามันเจ็บ หยิบเอาเลยไหม <laughs> หยิบเอาแต่ก็น่าจะโดนเหมือนเดิมนะ โดนเหมือนเดิมแน่นอน <laughs> โง่ <laughs> เอาโอเคโอเค เอาเราแต่งแต่งตัวแบบใหม่ๆดีไหม เออเปลี่ยนหมวกเปลี่ยนหมวก เฮ้ยเราไปอยู่ในโลก snowman อะไรเนี่ย ฮะ กินน้ำจากฝักบัวเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูตรงนี้หน่อย อะไรเนี่ย โอ้โอ้โอ้เอาเราดันไปทำไมอ่ะ ผลักไปทำไม เฮ้ยเดี๋ยว snowman เขาโกรธนะ เฮ้ยมึงมาผลักลูกของกูทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอา snowman หลับ หยิบเชอรี่บนหัว ได้ไหมได้ไหม อีเชอรี่เชอรี่เขาหลับแล้วเขาหลับแล้วอะไรเฮ้ยโอ้โหไม่ก็ฉันกำลังนอนอยู่เนี่ยมากวนอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยนึกว่าหลับสนิทไปแล้ว เอออันนี้เราไม่ควรไปยุ่งแล้วนะ เฮ้ยอะไรอีกเนี่ยไอ้ยุ่งอะไรเนี่ย โอเคโอเคผมว่า เรา ใส่หมวกเดิมดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีปุ่มแดงด้วยขอลองก่อน ยังไม่เคยกดเลย อ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้โห อุ้ยดูดโอ้โห โดนไอ้แท้งโดนน้ำหนักอะ โดนเหล็กทับเออเป็นเหล็กนะครับผม เหล็กที่หนักโอเคใส่หมวกเดิมดิ โอเค โอเคเดี๋ยวเราลอง มา อาบน้ำดู อะไรเลยอุ้ยอุ้ย เอาเป็นไรไปอ่ะ เอาเป็นไรไปอ่ะ <laughs> เอา <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลอง ลองอ้าปาก โอ้ โอเคแล้วไงต่อ มีอะไรเกิดขึ้น อ๋ออะไรอ่ะ อ๋อต้องต้องเยี่ยวเหรอต้องต้องอะไรอ่ะ อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะเห็ดเอาเห็ดดีกว่าผมผมเลือกเห็ดแล้วกันเดี๋ยวเราเราใส่หมวกอ่าเราต้องใส่หมวกกันไหนอ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่หมวกกันนี้ไม่ใช่หมวกกันนี้หมวกกันนี้หมวกกันนี้หมวกนี้ใส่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  เออเดี๋ยวเราไป ไปนี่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 เลย นี่โอ้ปวดฉี่อีฉี่ละอ่าสบายสบายอะไรนะเว้ย อุ้ย โอเคต้นเห็ดโต แล้วยังไงกระโดดขึ้นเหรอ อ๋อไปเลียทำไมอ่ะ โอ้ยเค็มเค็มเค็มโอ้เค็มเค็มเยี่ยวตัวเอง <laughs> หรือว่าแบบเค็มเยี่ยวตัวเองแบบอะไรประมาณอ๋ออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เป็นไรไปเนี่ยฮะ ไปเลียต้นต้นเห็ดนะครับผม เห็ดเบื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังไงเนี่ย อ้าว โอเคยุย อ้าว กลับไปเหมือนเดิมแล้ว แล้วต้นกระบองเพชรล่ะ เราก็ยังหยิบไม่ได้นะ เออ เดี๋ยวนะไม่เอาไม่เลียแล้ว อ๋อ อ๋อผมไปกดเลียอีกทำไมอ่ะ เอาเอาแล้วก็กลับเป็นเหมือนเดิม ไม่ก็แล้วกลับเป็นเหมือนเดิม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเปิดเพลงเสียงดัง เต้นกับกระบองเพชรเหรอหรืออะไร อะไรอ่ะ อ่าเดี๋ยวเราลอง กลับไปกินกินน้ำดูดีไหม อ่าเราลองทำแบบนี้เหมือนเดิมดิ เออ เอ้ย เอามันไม่มีให้เลือกเหรอ เอานึกว่ามันจะมีให้เลือก เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้อะไรอะ อะไรเกนสบอเป็นอะไร อ๋อเปิดเพลงให้ ให้เจ้าต้นกระบองเพชรมันเต้นเหรอ โอเคเปิดเปิด อ่าโอเค อ่าเราต้องใส่หมวกนี้ นะครับผมข้างบนเนี่ยอ่าใส่เลยใส่เลยใส่เลย เอาไม่ใช่เหรอ เอาไม่ใช่จุย เอาไม่ใช่เหรอ มาผิดเหรอ อันนี้มาผิดอ่ะโอ้ มาผิดมาผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดเพลงใหม่เปิดเพลงใหม่ หรือเปล่าต้องเปิดเพลงใหม่แน่ๆเลยเพราะว่าเพลงมันไม่บรรเลงแล้วอะ โอเคแล้วก็รีบไปที่ โลกเดิม เฮ้ยเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้วกระบองเพชรกระบองเพชรเต้นเต้น โจเอ้ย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 มันยังเป็นลูกหนามอยู่เนี่ยอย่าหยิบอย่าหยิบอย่าหยิบ โอ้โหหยิบทำไมนะโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เออเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ น่าสนุกมากเลย โอเคหยิบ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  หยิบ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  อ๋อหยิบไม่ได้นี่เดี๋ยว ลืมลืมลืม ต้องต้องทำไงอ่ะ ต้องทำไงอ่ะ กดปุ่มเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปุ่มนี้มันจะมีเหล็ก ตกลงมาอ่ารู้แล้วเว้ยอ้าว <laughs> เฮ้ย เราต้องทำไงเนี่ย ผมต้องทำยังไงนะเฮ้ยนี่ไงเชอรี่ เชอรี่อยู่นี่ยาฮูได้เชอรี่มาแล้วไม่เอาเชอรี่มาไม่ให้เว้ยจะกิน เฮ้ยจะใส่หมวกนี่ อ้าว เฮ้ยอะไรเนี่ยนายมีเชอรี่เหรอ เฮ้ยฉันอยากได้เชอรี่นายเอาเชอรี่ของฉันไป อ๋อคือแบบว่าเชอรี่มันเป็นหมวกของไอ้ snowman อะไรประมาณนั้นเลยวะ เฮ้ยเขาเอาเข้าไปในหลุมแล้ว อ้าวมีค้อนอย่างงี้ มีค้อนอย่างงี้ ต้องให้ตีแน่ๆต้องให้ทุบแน่ๆผมว่านะครับผม เออเฮ้ยมีใครเคยเล่นบ้าง ในร้านแบบว่าในห้างอ่ะท่านผู้ชมมันจะมีแบบให้เราเอาค้อนมาตีอ่ะแล้วก็จะมีอะไรขึ้นมาแบบเป็นหนูนาหนูอะไรสักอย่างมันจะขึ้นมานะครับจากดินโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็ต้องตีให้โดนนะครับผมแบบเนี้ย พึบอ่าดีตีไม่โดน อ่าโอเคนี่ตีไม่โดนอีกแล้ว ตีไม่โดนอีกแล้วนะครับ <laughs> แต่ก่อนนี่โคตรหัวร้อนกับไอ้ตัวกับไอ้เกมนี่เออเออหัวร้อนเฮ้ย เอาทำไมมีสองตัว ตัวไหนตัวจริง ตัวนี้เปล่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะจังเลยอ่ะมีเรียกพวกมาแล้วป่ะเนี่ย โอ้ขี้โกงอ่ะเรียกพวกมา นี่มันตัวไหนตัวจริงวะเนี่ยตัวไหนตัวจริงเนี่ยตัวไหนไอ้ตัวไหนตัวจริงเอาเมื่อกี้เพนกวินเหรอท่านผู้ชมอ๋อจะตีตัวเองเหรอ จะตีตัวเองเหรอ เฮ้ย อ้าว เฮ้ยอะไรอะไรอะอะไรอะ เฮ้ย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 โอ้โหเต็มเต็ม เฮ้ยเอาเอาไปตี <laughs> อะไรไปตีตัวอะไรอะหอยเหรอ หอยทากเหรอหรืออะไรอะ ตัวอะไรอะเมื่อกี้ เอาแล้วมันเฮ้ยมึงเจ้าเม่นมันเอาเชอรี่เราไปอีกแล้วอ้าว